โอ้โห
ฝุ่นเต็มเลยเป็นหมอกเป็นควันเลย เส้นทางในชนบทหลังฝนหยุดตก พ่อค้าชาวเวียดนาม มีฝุ่นหลายขนาด อื้อหือ โอ้มาแต่ไสเนาะแม่เฒ่าเนาะ อยู่แต่ละ
Chùa băng.
โอ้มาแต่หาหน่อไม้
อ๋อ
Lăng con ơi,
เออ
จ่าย
แข็งแห้งเนาะเพิ่นก็เนาะ
เออเป็นหูคักอันเลยลูกหลานเนาะ อยู่กับบังมาฐานใหม่
มาแต่หาหน่อไม้ ซ้ำนี่นี่ รุ่น
คุณ
อายุนี่บ่แม่นแปดเก้าสิบแล้วบ่
ซ้ำนั้นแหละเนาะ แต่เพิ่นยังแข็งแรงเนาะ
แข็งแรงแล้วคนในชนบท บ่ได้กินตัวที่แท้คนผู้เฒ่าผู้แก่รุ่นเก่านี่ แข็งแรง
มาทางใด มาเถอะ โอ้คนดำนา
กำลัง หากดำนาเนาะทางนี้เนาะ
กันเอาแห้งกันบ่เนาะ
นี่แหละเป็นบ้าน
บ้านยังเคยเห็น
บ้านปะเสีย
บ้านเพิ่น
บ้านปะเสีย
บ้านปะเสีย
ปะเสีย
ซื้อบ้านกัน
เออบ้านปะเสีย ป้ายมันเมื่อกี้นี่เด้ ป้ายบ้านทางเข้ามานี่
สงบเงียบดีแต่มีไฟฟ้า
มีไฟฟ้า
คักได้หมู่บ้าน โอ้จิหรอ มีบ้านยังบัดนี้ ถามเพิ่นก่อนบ่ มีบ้านต่ออีกบ่
นี่บ่ถามเพิ่นก่อน บ้านต่อไปบ้านยังบ่าวบ้าน
อันนั้นบ้านบ้านปะเสียบ้านปะเสียไง
นั่งบ้าน บ้านบ่เสียใหญ่ไปไปไป
บ่ เดินทางต่ออีกก่อน
บ้านมันมีบ่ทางออกไปใส่บ้านแกงลีนมีบ่ทางเที่ยวนี่
นี่แต่ย่านทางมันยาก
โอ้
ออกทางเก่าดีที่สุด
<laughs> ขอบใจขอบใจ
โอ้สองหมู่บ้านสองกลุ่ม
เออบ้านน้อยบ้านใหญ่ บ้านบ่เสีย
บ้านกัน ก็ทางก็สบายเนาะ
ไป งานสบาย สบายอยู่ ทางแดงทาง
มีแต่สองหมู่บ้านบ่เนาะ
ฮะ
เส้นนี้มีแต่สองหมู่บ้านนี่บ่เนาะ
มี ครับ มันไกลมันเปลี่ยว
ไป
มันโดนจะฮอดบ้านหนึ่ง มันบ่ติดกัน
ยากเนาะ
หาไป ชาวบ้านมาหาหาเนี้ยหน่อย
จุด สบายดีบ่
สบายดีบ่
อ่ะสบายดีเลยมัน
รู้จักสบายดีนะ เมียใหม่ๆบ่ บอก ตามไปทำ ร้านน้อยหางานนะนะ
เยอะอาบไปเปิดเผย ไปคอยเด้อ แต่นี่ก็มีโขดจมหลายเนาะ ไม่ได้ตา <laughs> งมหายเนาะ
เอาอย่างไปสินะ ยังคุณเลย
มาขอชาวบ้านเพิ่น มาตหาหน่อไม้ อ๋อ สบายดี โอ้หาไปขายบ่ อ๋อ หน่อไม้จะน้องงามๆเลย หาไปขายบ่นางน้อย ขายเลยจ้า อ๋อ เฮ็ดหน่อไม้ส้มเนาะ เดี๋ยวพ่อจ่อยมาถามตอนนั้นเพิ่น
ไปติติเจ้านั่นไปเจ้า ที่อะไรเนี่ย
จะมาจะมาเว้าภาษาจ้ะ งามเลยหน่อไม้นะ
คนชวนคนชวน
อ๋อจะนอนยังไง
ขายหน่อไม้เอาหน่อไม้ไปขายบ่เจ๊ตะบึน
อันไหน
อ่า
มันใจ
จ้าบึม
เออ
โอ
อัน้นี้ได้นางน้อยเนี่ย
เฮ้ยกะที่ใครเอเอที่
อันไหนเจ๊บ่ไหน
เออ
อันนี้ขายอันนี้ อันนี้หน่อไม้ไผ่ที่อันนี้
จอยสิให้เบิ่งไง
อืม
เฮ็ดหน่อไม้ส้มทำหน่อไม้ส้ม
อืมอืม
ขายได้ไหนเนาะ
มาแล้วเจ๊เจ๊นี่แหละไหน เขาถามภาษาท้องถิ่นนำส่ง
ล่ะ ขายได้ไหนนี่
พบพ่อแม่พี่น้องชาวชนเผ่ามังกร
อ๋อ หน่อขาวๆเลยอวบๆเลย อันนี้คือสิแม่นเพิ่น
เจ๊นี่แหละไหนมาแล้วไหนมาแล้วไหนมาแล้วไหน เชงยินไหน มา
อ้าวจอย
เชงยินไหน
อะไรเรื่องบาร์โกยนี่เลย
บาโกยบาโกยมาแล้ว ไขข้างขึ้นนะ
ฮะ
ไขข้างขึ้นเออ
จักสิว่าได้ไหนเนาะ
บาร์โกยชิบพัน
เออสิบพัน
สิบพัน
มันมีเงินใบน้อยเขาจะได้ตัวนี้นะเขาจะได้มือเห็นทำไมส่ง เขาถือมือมันสิบ่เป็นอย่างเนาะ
จังหวะ
เราไปเรื่องไก่
ตัวนี้ตัวนี้ให้งามทางนี้เนาะ
อ๋อ อันนี้จะพอสิเอาไปขายให้เศร้าเวียดนามบ่เนาะไปจังนะอ๋อน้องน้อยคิดป่าได้แล้วนะ
โอ้คนนั้นมานเลยป้าแล้ว
โอ
นั่น้
เก่งเก่งเก่ง
โอ้เขาได้เบ็ดดีนี่ ตกเบ็ดได้ได้ปลาเนี่ย
โอ้ นมโอ้ยเพิ่นอะไรเนาะ
ตกปลาเนี่ย
อ๋อหน่อเพิ่นน่ะ
อืม
บ่ได้
นี่น้ำไม้ตัวนี้ก็งามเฮ้ย
ไปเบิ่งนี่ <laughs> เสียม
แทงเอาเลยเสมอ
จิ๋วเลยเว้ยเบิ่งสิล้างให้ดู ป้าทนทานดีเนาะ
<laughs>
เด็ก
ซื้อบ่หน่อไม้นะหรือบ่เอา
นั่นแหละบ่เอาไว้
อย่ามัน
เพราะว่าเฮายังอีก
ยากตำ ไกล
ไก่ อยากได้นะอยู่ในให้มือทำหน่อไม้ใช่ไหม
เฮ็ดหน่อไม้ส้ม
อาบน้ำเลยเนาะ
จูตะบังเนาะ จะแปะดึง ดึงเยิงเฮะ
เออ
หน่อไม้ไล่อันนี้
เละมันเอ็ดที่
ตะบืนตะบืน
เก็บเก็บไว้อะไรเอ็ดเอ็ด
เจอ เราซื้อบ่ อย่ามันยากทางเนาะ
มีถุงเฮาอยู่บ่เนาะ
บ่มีบ่ได้ซื้อธงมา
อยากได้เด้ ได้จะเศร้าพัน เราว่าสองหน่อเศร้าพันบ่
สองหน่อสิบพัน
เออสองหน่อ
นี่โอ้ให้งาม
โอ้ไปน้อย
กวดเบิ่งเงิน
โอ้มีเยอะไปจะเอาเอาเอาเศร้าพันเอา
เอาบ่
เอาก็ไปเอาถุงยางก่อน เอารถให้รถบ่
เออเออ อันไป อีดบราจิตงิน
เฮ้ย
เอออย่าตาอันอันบาจินยินเก
เออ
โฟนก้อยบ่
เออเออ
โฟนช่างตืมฮะ
เออเติม
ก้อนก้อนก้อนไม้บ่เวีย
อันนี้อันนี้ก่อนคือใน
อ๋อ ลูกลาวหมดเด้ท่านผู้ชม เฮาสิซื้อ สองหมื่น กีบ ซื้อ สองหมื่น กีบต่างอุดหนุนเพิ่นเลย ให้เพิ่นเฮ็ด จัดให้ สองหมื่น กีบ เออมาหุ้ย เราถือถุงยางมาก่อน เมื่อกี้บ่บาจินหินบ่ มาไหนบ่ บาจินหินเมื่อกี้
เก๊มันไม่ได้ไงเบิด
เออก็อีอีบาจินหินแปะ
อันนี้เอ็ดเอ๊ะ
ปอกก็ได้บ่
เป็นปอก
เห็นยาแล้วเราจัดให้
นี่เวทว่า
สองหมื่นกีบ
เอาไปทำเขาก็มัน อันนั้นตัว
อันเอ็ดนี่ไหนล่ะเอ็ด
เจอแปะแปะ
มาแล้วนะ
อ่า ขอบใจ
นี่มือทำมาชม
เออล่างก้นล่างก้น
นี่เลยนั่นเลย นี่มาชมไป
อ่าขอบใจเด้อ
เป็นแกงกินก็ได้ด้วยนี่นะ
แกงกินก็ได้
แกงกินได้มีแต่นอกขาวๆให้นะ
อ่า
มีแต่นอกนางดิน
แกงเป็นยัง
ก็บอกบางกันเขาจะเขาเขาแบบว่าเขาปักปักแล้วเขาก็เอามาพัดใส่กระดูกชิ้นหมูก็ได้
แม่นแม่นแม่น
กับมือเบิ่งก่อน มันมีแต่นอกขาวๆเนาะคนเราให้เนาะ
ได้แล้วได้แล้ว
แต่ คันว่าเห็นเอาไว้ชมกันได้ไป
นอกจากนี้เนี่ยก็
หอม
เพิ่นมาตกปลา ใช้ปลาจะเบิ่งยกดู เสีย ยกขึ้นแน่เยอะนี่ปลาเพิ่นปลานะ ปลานิล เบ็ดเราก็เนาะ หากิน
นี่ตัวแซ่บแต่มันตัวนี้บัดนี้
อ่าหน่อไม้ไล่แซ่บอยู่แล้ว
มันไหลเนื้อแกงนี่ แซ่บเลยกินกับผักอีหินผักแวน นี่ตัวนี้เพิ่นมาต้มบ่ เพิ่นมาต้มมาแกงเนาะ
แม่นแม่น
ไปเพิ่นสิอาบน้ำนะบัดนี้ เขามากับพี่เพิ่นล้างแล้ว เฮ้ยอาบน้ำเลยบัดนี้ เบาไปเลยเนาะ สวยๆคนเลย
ไป
ไป
เรื่องราวการเดินทางของเฮาท่านผู้ชมเดินทางมากะ พบชาวบ้านชาวเผ่ามังกรเพิ่นมาแต่หาหน่อไม้เฮาก็อุดหนุน เนาะ เมื่อเมื่อแกงบ่เมื่อเฮ็ดหน่อไม้ส้มก็ได้หมดท่านผู้ชม
ได้หมดเอามือพัดมืออันนั้นก็ได้ทุกอย่าง
ไป
ทุกเมนูไป เดินทาง
ได้ยังล่ะ
อันอันโอ้เรามีมีอันเหยื่อมันก็มีเหยื่อมีกุ้งพันได้ได้ป่าได้
โอ้เส้นทางนี่ก็สะพานนี่ก็ อันนั้นเมื่อไรได้ท่านผู้ชมถึกน้ำโซะน้ำพังหมด เนาะ
ได้ละห้าโลนี่เนาะใส่ใส่กระตาก็สิได้อยู่
ได้อยู่เลย ก็สะเทือนแน่แล้ว
คือว่า เฮ็ดไม้ส้มนี่สิยาเป็นใจแล้วมื้อนี้สิฟักๆแล้วก็ ต้มๆแล้วก็มาผัดให้ลูกกิน
ถ้าเราเฮ็ดต้มต้มจ้ำแจ่วก็แซ่บเฮ็ดแจ่ว
ได้ แจ่วปลา
กะปิ
แจ่วกะปิเนาะ
มัดแล้วบ่
สาวพันแม่นบ้านเฮาระดับนั้นตัวนี้ ซื้อมาคนเนาะ
ไปเดินทางต่อ
ไป ลงมาถึงนี่
<laughs> เข้าก็ยืนอยู่ไปซ่อนบ่ไปตวกบ่
เออ
เออ ไปซ่อนแล้วแดดออกแล้ว โรงเรียนโรงเรียนเรียนชนบท โอ้เฮาก็ อี พี นี้เป็น อี พี สั้นๆเดินทางไปตลอด ฮอดหมู่บ้านกับเจ้าเลยผมมีเราเผา เราเผาอยู่นอกไปนี่แล้ว
มือรัก
บ่ได้ ลักไปก็จักบ่ฮู้แนวสิเป็น อ่าทีมงานเฮาว่าเขาลักเขา แต่นี่บ่มีการลักเขาดอก
มันมีเนาะ
ข้อยย้าน มันมีการ แบบว่า สาบงสาบานบ่หรือแบบใดแบบถ้าผู้ใดลักเข้าไปแล้วสิมีแนว เป็นไปนะ บ่เห็นไผลักเข้ากันจักเทื่อแล้วก็บ่มีประวัติอีก บรรยากาศคือเงียบเนาะ
เงียบสงบดี
โอ้ โอ้น้อยมาตักน้ำแล้ว ห้องน้ำ มาแต่ตักน้ำกินบ่ อ้าฮ้อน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 
ไปทางใดก็ได้โอ้โห โอ้โหดินถล่มเลย
ดินมันยังอ่อนโตอยู่นะ
ให้สิไปทางใดโอ้ลุก
มันลุกแต่พี่แล้วเรายังยืนไปอยู่
แน่นอนเลย โอ้มันลุกลงเนาะ แล้วเพิ่นไป
ลุกลงไป
แล้วเพิ่นไปบ้านไหนเนาะ
เจ๊น่าจะไปครัวนี่ละมั้ง มองสะพานมองเขาสร้างสะพานใหม่นี่
มันบืนไปเนาะ